สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ TDS Tower Defense Simulator ครับ อัปเดตมาใหม่นะครับ นี่จะเห็นข้างหลังเลยนะครับ มี game mode ใหม่ขึ้นมานะครับ นั่นคือ game mode Duck Hunt นั่นเองนะครับ การล่าเป็ดโหเป็ดอย่างโหดเลยถือปืนด้วยนะครับ อย่างโหดมากนะครับ <laughs> แล้วก็โหมดนี้สนุกมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองมาเล่นกันดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มีอัปเดตใหม่อีกมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Tower ใหม่นะครับ ก็คือ Tower Engineer นะครับ ซึ่งต้องใช้เพชรถึง 4,500 gem นะครับ โอ้โห เยอะเกินนะครับ หาไม่หวั่นไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะ โอ้ หรือว่า 4,000 Robux นะครับ บ้าบอคอแตกกันไปแล้วนะครับ เยอะเกินนะครับ แล้วก็อัปเดตใหม่ก็คือ shotgun ครับ เจ้า shotgun เนี่ยก็จะเก่งขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ทำให้ดูในคลิปอื่นๆแล้วกัน วันนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่า ใน game mode ใหม่นั้นนะครับ หน้าตามันจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ไปดูกันเลย อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย โอเค ตอนนี้ผมได้จัด tower ของผมแล้วนะครับ นี่ผมเอา medic ไปด้วยนะครับ เอา militant ไปด้วยนะครับ sniper แล้วก็ buff อีกนิดหน่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูซิเล่นกันหรือเปล่า คนนี้ออฟเดี๋ยวชวนออฟเล่นด้วยครับ ปาร์ตี้มาเลยครับ ดูว่าออฟเขาจะเล่นด้วยกับเราหรือเปล่านะครับ อ่ะ ชวนมาเลยครับ โอเค เข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ วิธีการเล่นนะครับ คือทุกคนก็ต้องซื้อฟาร์มก่อนนะครับ เพื่อให้เงินกองกลางเนี่ย มีเยอะๆนะ แล้วเราก็จะทำการ วางตัวนะครับ ผมวางเป็น militant ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้นะ โอเค ฝั่งนี้นะครับ militant นะครับ โอเค วางได้อีกหรือเปล่า ต้องรอ800ก่อนนะ 800จะวางได้อีกทีนะครับ อีกตัว7 8โอเค อ่ะผมวาง militant ไปก่อนนะครับ ป้องกัน นะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะต้องเนี่ยทำการซื้อนะครับ ซื้อฟาร์มนะครับ เพื่อให้เงินกองกลางมันอยู่ตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องเอาฟาร์มมาเลยนะครับ แค่ซื้อฟาร์มอย่างเดียวนะครับ นี่เราก็จะมีเงินกองกลางในแต่ละ wave นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนที่แบบ ซื้อนะครับ ซื้อฟาร์มให้เรานะ คนวางตัวละครก็วางไปนะครับ เนี่ยเห็นปะมันจะเด้งนะครับ พอเด้งเราก็สามารถที่จะอัปเกรดได้นี่เห็นปะ เป็นเงินของแต่ละ wave นะครับ ฟาร์มพวกนี้นะ ให้โอ๊กเป็นคนซื้อไปก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราจะต้อง โอ้โห มาถึงมี minigun เลยโคตรเร็ว นะครับ ตอนนี้ผมจะ ใช้ militant ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ อัปเกรด militant ไปก่อน นะ ให้โอ๊กเป็นคนซื้อฟาร์มไปครับ ซื้อฟาร์มเร็วๆไอ้หนุ่ม ซื้อฟาร์มมาไอ้หนุ่ม โอเคผมรอ 1,500 นะผมจะอัปเกรด militant ผมนะ ฝั่งนี้ดีกว่านะครับฝั่งนี้น่าจะ อัปเกรดกว่านะครับ อ่ะ อัปเกรดไปเลยโอเค นี่ครับ militant ป้องกันได้อย่างดีโอเคมีดีเจแล้วโอ้สบายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมอัปเกรด militant ไปก่อนแล้วกันนะครับ มีตังค์ซื้อก็ซื้อฟาร์มให้หน่อยนะกาเพื่อนๆนะกา โอเค เนี่ยครับแล้วก็เป็ดมันก็จะมาเป็น wave เรื่อยๆนะครับโดยเดี๋ยวมันจะมีตัวบินมาด้วยนะผมต้องหาซื้อจุดที่จะวางตัวยิงนะครับ ผมไม่รู้อยู่ตรงไหนอะผมซื้อไว้ก่อนแล้วกัน ซื้อไว้ก่อนนะครับซื้อไว้ก่อน นี่ไงเจอแล้วนะครับ ผมจะได้วางนี่ครับ sniper ครับ ว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวบินมานะ มันจะมีตัวบินมานะครับ วาง sniper ไปก่อนครับ sniper reloaded โอเค เดี๋ยวข้างล่างก็ต้องหาซื้อด้วยนะครับเพราะว่า เราจะต้องวางนะครับ sniper นะ ไม่งั้นนี่ไม่ได้เลยนะจะ เจอตัวบินยิง เจอตัวบินบินเข้าสู่ฐาน โอเคครับ ตอนนี้ตัวบินยังไม่มานะโอเคยังอยู่ได้นะครับ โอ้นี่เจอนี้มาก็ดีครับ โอเคผมไปอัปเกรด 2,000 อัพนี้แล้วก่อน อัพนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเควันนี้เน็ตเป็นอะไรไม่รู้นะ ค้างๆช้าๆไงไม่รู้นะครับ โอ้นี่ตัวนี้ เป็นเป็ดที่พาไข่มานะครับ <laughs> พอไข่มันแตกมันออกมาเป็นลูกเจี๊ยบโอ้อย่างโกง โอเค ผมอัพผมวาง นี่ดีกว่านะครับวาง sniper ครับ จะได้ช่วยกันยิงไอ้เป็ดบินบินเนี่ยเป็ดบินบินมาแล้วครับ เป็ดบินบินนะครับอย่างโกงเลยนะ เราไม่มีตัวยิงไม่ได้เลยนะครับต้องมีนะตัวยิงเป็ดบินนะครับ ไม่งั้นเนี่ย จะแย่เอานะครับ โอเคสบายละมี sniper ละ ฝั่งนี้ดูโล่งๆไปหน่อยนะ โอเคมีคนวางแล้วครับเป็น commander นะ ผมจะต้องวางผมว่าวาง medic แถวนี้ก่อนดีกว่านะครับ medic มาตัวหนึ่ง ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวท้ายๆเกมครับมันจะมีนี่ไงมาละ mini boss นะครับ มันจะทำให้ stun นะครับ stun ผู้เล่น ซึ่งจะต้องใช้ medic ในการแก้นะครับต้องเป็น medic level ตันด้วยนะ โอเค น่าจะไหวอยู่นะ สำหรับ4คนนี้น่าจะตึงอยู่นะครับ Militant เลเวลใหม่ 3,000 กว่าครับ Militant เนี่ยเห็นปะ โดนฉีดแล้วมันจะนิ่งครับเนี่ยเห็นปะ มึนมึน มึนเพราะโดนฉีด โอเคเราซื้อฟาร์มเพิ่มหน่อยดีกว่าครับ 1,500 นะซื้อไปก่อนเลย ซื้อนี้ด้วยครับนี่สองจุดนี้ โอเคเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ย ได้มีพื้นที่ในการวางตัวละครมากขึ้นนะครับแล้วก็มีตังกองกลางมากขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ซื้อเนี่ยตังกองกลางก็จะน้อยนะ ซื้อไปเลยครับนี่อ่ะ 1,500 ผมซื้อให้อ่ะ ซื้อฟาร์มให้ครับ ซื้อไม่ได้แล้วล่ะ ซื้อได้สิตังมีทำไมซื้อไม่ได้โอเคซื้อก่อน ครับซื้อฟาร์มไปก่อนนะครับนี่โอเค อ่ะ ใส่หน่อยขอใส่หน่อย นี่ครับ ขอวางหน่อยครับขอวางหน่อยครับ โอเค วางมาเลยนะครับเผื่อมันจะได้ยิงไอตัวยิงตัวบินนะครับยิงตัวบินได้นะ โอเค เดี๋ยวผมอัพ Militant เต็มเอ้ยผมอัพนี้เต็มก่อนดีกว่า หรือว่า Militant เต็มก่อนดีกว่าผมอัพนี่ดีกว่านะครับ Medic นะ เอา Medic ให้เต็มก่อนดีกว่าครับจะได้ช่วยเพื่อนๆได้นะ Medic ก็ยิงแรงเหมือนกันนะครับนี่ดูดิ damage 8นะใช้ได้นะครับ โอเค ยังพอกันได้อยู่นะครับเลือดยังไม่ได้เสียเยอะนะ โอ้มีนี่แล้วครับ Excel นะครับมาละโอเค ตัวบินไม่น่ารอดแล้วนะครับทั้งสองฝั่งนะ โอเคครับถ้างั้นเนี่ยผมจะ อัพ Medic ก่อนแล้วกันนะ 5,200 เหรอ โอเคนะครับได้รอบนี้น่าจะได้แล้วนะเพราะผมมี 2,000 นะครับ ถ้ารอบนี้บวกมา 3,000 ก็น่าจะได้ครับ โอเค Medic เวลตันครับ อุ้ยตัวระเบิดมา โอ้ ว้า Medic เวลตัน ต่อไปก็เป็น Militant เวลตันนะครับ เดี๋ยวผมอัพ Militant เวลตันมาก่อนเอาไอ้ตัวนี้ก่อนก็ได้ตัวนี้ 2,800 อัพมาก่อนนะครับ จะดูวุ่นวายนิดนึงนะเพราะว่าเรากันตรงกลางนะครับ กันตรงกลางมันก็เลยแบบ งงงเออนิดนึงนะ รอตังก่อนครับรอตัง ตอนนี้ wave ที่15แล้วนะครับ แต่เรามี Medic เวลตันอยู่นะครับก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะ โหตัง 6,000 ครับอัพไปเลย อ่ะตังที่เหลือผมจะซื้อฟาร์มแล้วกัน โอเคครับตัวบิน ว่าไง ตัวบินก็ไม่รอดครับ เฮ้ยเพื่อนโหเพื่อนไม่ยอมยิงตัวบินเลย โอเควาง อ่ะ sniper ทำหน้าที่เลยนะ นี่ ranger ด้วยครับ โอ้โห โคตรตึง ตี้นี้ อย่างตึง มี Excel ก็ตึงแล้วนะครับ อันนี้เท่าไหร่ 6,000 เหรอ ได้เลย อีกนิดเดียวผมจะได้นะ 6,000 โอเค อัปเกรดนะครับ เป็น Fully เลย ตอนนี้ Fully Militant ไปซื้อฟาร์มก่อนครับ ซื้อฟาร์ม 3,500 โอเค โหมาเต็มครับ มาเต็มเลยครับ ไหวป่ะครับพี่ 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 ถ้าไม่ไหวผมจะกดแล้วนะ ไม่ไหวผมจะกดนะครับ ผมจะ buff นะ ไหวอยู่นะครับ เฮ้ย buff ดีกว่าครับ โอ้โห ขนาดมีเยอะขนาดนี้ยังยิงไม่หมดนะคิดด้วยดิ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามี medic คอย heal ให้กับทุกคน เดี๋ยวผมเอา medic วางสักตัวหนึ่งตรงแถวๆนี้ดีไหม จะได้ช่วยกัน heal นะครับ เอา medic วางไว้ ผมอัปเกรด medic มา โอเค อ่ะ buff ไปดีกว่านะครับ buff ให้เพื่อนๆหน่อยครับ เดี๋ยวมันยิงไม่ทันนะ โอ้มันยิงไม่ทันจริงด้วยครับ โอ้ buff มัน buff ไปก็ยิงไม่ทันครับ โอเค medic เวลตัน ซื้อฟาร์มก่อนเลยครับ อ่ะ เพิ่มตังค์ให้เพื่อนหน่อย มากันเลยครับ โอ้โห มากันมาจากไหนกันเนี่ยฮะ ไอเป็ดพวกเนี้ย มาเป็นเล้า มาเป็นเล้าเลยนะครับ เล้าหรือ เล้าหรือ เล้าอือหือ จัดไปเลยครับ ผมจัดไปเลยครับ จัดไปเลยครับ เพิ่มหน่อยครับ เฮ้ยช่วยกันยิงหน่อยเพื่อนโอ้โห โอ้โห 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 ตัวบินนี่มันเยอะจริงๆ ผมอัพสักหน่อยแล้วกันนะครับ ให้มันยิงได้ไกลขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนะ เฮ้ย มาแล้ว บอสตัวที่2 mini boss นะครับ ตอนนี้มี2ตัวแล้วนะ เราจะต้องรีบจบมันอย่างไวให้สุด ให้เร็วที่สุด โอเค โห ดีนะ เรามี medic นะครับ ถ้าไม่มีนี่แย่เลยนะครับ ทุกคนต้องมี medic นะครับ การเล่นด่านนี้นะ โอ้โห Excel ก็ใช้ได้อยู่นะครับ Excel ก็ตึงอยู่นะครับ อัดไปดิ อัดไปดิ โอเคครับ อัดยิงไวไปครับ ยิงไว ยิงไว ยิงไวยิงไวทุกคนยิงไวยิงไว up ไปครับ up ไปครับ sniper เวลตันครับ โอเค sniper เวลตันครับ up ไปครับ เวลตันไปครับ อันนี้ด้วย อันนี้เรา up ได้หรือเปล่าโอเค up ไปครับเวลตันครับนี่ตันทุกตัวตันทุกตัว ตันทุกตัวครับ damage แรง damage แรง damage ไกลทุกตัวโอเค จัดมาแบบเวลตัน อันนี้ก็เวลตันตัวที่3มาแล้วนะครับ mini boss ตัวที่3ครับ แล้วก็เป็น last wave แล้วนะครับนี่บอสมานะครับ บอสดูม ดูมเมจาเล่นะครับ บอสหน้าตาเป็นยังไงครับเนี่ย นี่ครับบอส บอสอย่างเท่ นี่นะครับบอส <laughs> มันจะเดิน เป็นเป็ดหุ่นยนต์ยักษ์ ยาตูม โอ้โห เลยจะต้อง เพิ่มเลเวล commander หน่อยฮะผมว่านะ เฮ้ย commander ผมอยู่ตัวนี้นี่หว่า โอเคเพิ่ม up เวลหน่อยครับ commander จะได้ยิงเร็วขึ้นนะ แล้วผมก็เพิ่ม minigun ทองไปแล้วกันนะครับ วางไปเลยครับ เนี่ยมันจะไม่มี damage นะครับ วาง damage กันหน่อยเพื่อน เราจะชนะเกมนี้ได้ถ้านายมี damage อะนะ โอเคครับตอนนี้ 2-1 กดไปเลย ทุกคนต้องยิงแรงยิงเร็ว ครับวางไปเลยครับ minigun ทอง จะหนักจะเต็ม โอ้โห แบบมันมืดจังเลยนะ บอสก็อยู่ไกลระยะยิงเหลือเกินนะครับ โอเค 7,200อย่างนั้นเหรอ มาแล้ววิ่งมาชนแล้ว โอ้ไม่มีคน up damage เลย โอเค ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเรา เพิ่ม damage ไปด้วยตัวเองแล้วกันนะ เอา minigun ทองมาใส่รัวๆครับ เพิ่ม damage หน่อย โห Excel เขาเยอะนะ แต่เขาไม่มี damage เลยเหรอ โอเค ถ้ามีนี่ก็กดไปครับ ถ้ามีนี่ก็กดใช้ไปนะ buff ใช้รัวๆไปนะครับ วางนี้ตวงแล้วกัน ทำไมวางตรงนี้ไม่ได้อะโอเค วางได้ตรงนี้ครับ โอ้ my god เจ้าบอส เฮ้ย ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าตีเรา ไหวปะเนี่ย โอเคมันวางไม่ได้วะวางตรงนี้ได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ยกด buff กด buff กด buff หน่อย เพื่อนกำลังยิงอยู่เพื่อนกำลังยิงอยู่ โอเคครับเปิด buff หน่อยครับ ให้ยิงบอสมันๆ โอเค เดี๋ยวผมเพิ่ม minigun ทองเข้าไปหน่อยครับ มันเหยียบมันเหยียบ เหยียบย่ำหัวใจกันซะเหลือเกิน โอเคแก้ไขนิดนึง เอาว่าเริ่มสู้ได้นะครับเริ่มสู้ได้นะ โอ้ยโหยมันยิงปืนมันยิงปืน ยิงปืนครับแก้หน่อยครับโอเค แก้หน่อยครับ เอา ยิงไวตีไวไหมตีไว ทำไมกด buff ไม่ค่อยติดนะเกมนี้นะ เกมนี้กด buff ไม่ค่อยติดนะครับคลิกรัวๆเลย ยังกดไม่ติดเลยนะครับ มันแย่ซะจริงๆเลยนะ โอ้โหเต็มหัวกระบาล เต็มหัวกระบาลครับ กด buff ไม่ค่อยติดนะครับเกมนี้นะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ อัปเกรดก็ไม่ติดกด buff ก็ไม่ติด โอเค4 วิผมจะ buff ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอบอสเข้ามาใกล้ก่อนแล้วกันนะบอสเข้ามาสิ เจ้าเป็ด เจ้าเป็ดหุ่นยนต์ อัปเกรดหน่อย buff หน่อยเพื่อน buff หน่อย เรา buff เองก็ได้โอเค มาแล้วนะมาแล้วนะ บอสตายไปแล้วครับโอ้โหตายตรงไหนเนี่ย ตายไกลเกินโอ้โห easy GG เลยนะครับเพื่อนๆเราได้ไข่มาไข่ทองคำนะครับ350นะครับแล้วก็ XP 100ฮะ เอาล่ะครับทุกคนนะครับวันนี้ก็สนุกกันมากพอแล้วนะครับสำหรับ Duck Hunt Game Mode นะครับ เกมโหมดมาใหม่นะครับของ TDS Simulator Tower Defense นะครับผมนะซึ่งเป็นเกมที่สนุกสนานน่ารับชมนับดมกันเลยจริงๆนะครับผมก็ใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็โอเคผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับ ของที่ได้มานะครับมันก็คือเจ้านี่นี่เองนะเดี๋ยวก่อนนะไปที่ดูที่ไหนนะ ดูที่นี่นะครับนี่ไข่นะครับที่ได้มานะครับมันจะเอามา up rank นั่นเองนะครับ นี่ครับดูดิ เนี่ยมันต้องเก็บกี่ egg กี่ egg นะครับเนี่ยไข่อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อได้นะครับนี่เป็น skin นะครับของ Soldier นะครับ Soldier เป็ดนะครับ claim reward ไปเลยนะครับนี่ rank 3ก็ skin Duck Hunter นะครับนี่ผมได้3 rank แล้วนะครับตอนนี้นะครับต่อไปก็ต้องเก็บเป็ดไปเรื่อยๆนะครับนะ โอเคไปเรื่อยๆนะครับก็เท่ดีเหมือนกันนะ โอเคนะครับใครที่ชอบนะครับ เกมโหมดนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่อง Limp CK ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าแล้วกันสำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับทุกคนบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย